ครับ สวัสดีพี่น้อง ถ่ายถ่ายให้เบิ่งครับผม ให้พี่ให้พี่น้องเบิ่ง มีไส้ใหญ่ แล้วก็มีฟืมตำสากแล้วก็มีสากใหญ่แล้วก็ คันสั่ง พี่น้องเราเบิ่ง เด้อครับเด้อพี่น้องเราได้ผู้ลูกหลานอยู่ทางไกลบ่เคยเห็น ก็ เบิ่งเป็นขวัญหูขวัญตาครับผม <coughs> เก็บไว้เป็นของโบราณ มื้อนี้พี่น้องเรา บ่าวจารพาม่วนยังบ่ทันได้ไปขายของครับผม ให้พี่น้องเราเบิ่งครับนี่ล่ะเป็น ของโบราณยังยังอยู่ครับยังหลายอัน คันสั่งแหน่ก็ อักครับผมแล้วก็ตะเกียงแล้วก็ไส้แล้วก็เฟื่อมตำสาด แล้วก็สากใหญ่ครับ ครับมีแนวดีๆก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งต่อไป ครับผม คราวหน้าสวัสดีครับ